แต่พวกเราพี่น้องในพระคริสต์เจ้าที่นมัสการในวันอาทิตย์ได้ให้เหตุผลว่ามีการนมัสการวันสะบาโตในวันอาทิตย์เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองการฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เจ้าตั้งแต่สมัยที่พระองค์ยังไม่บังเกิด คำถามที่น่าสนใจตามมาคือการนมัสการถวายพระเกียรติในวันเวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้ายังมีพระชนม์อยู่ อย่างที่พระองค์ท่านทรงปฏิบัติทุกๆวันสะบาโต คือการเข้าไปในวิหารทุกวันสะบาโตเพื่อปลดปล่อยมนุษยชาติจากการครอบงำของมารซาตานในรูปแบบการพันธนาการต่างๆกันนั้น เราจะขนานนามว่าอะไรได้ หรือว่าจะเรียกว่าเป็นการเฉลิมฉลองรำลึกถึงการฟื้นคืนพระชนม์ได้ด้วยหรือ ทั้งๆที่พระองค์ท่านยังไม่สิ้นพระชนม์เลย การนมัสการพระผู้เป็นเจ้าในวันสะบาโตวันอาทิตย์นั้นมีมาก่อนหน้าการฟื้นคืนพระชนม์ของพระผู้ช่วยให้รอดของเรานับได้เป็นพันปีทีเดียว เราจะขนานนามว่าเป็นการนมัสการเพื่อรำลึกถึงและถวายพระเกียรติเพื่อฉลองการฟื้นคืนพระชนม์ก็ดูค่อนข้างจะไม่เหมาะสม เมื่อการนมัสการในวันอาทิตย์เพื่อรำลึกถึงการเสียสละชีวิตอย่างเจ็บปวดแสนทุกข์ทรมานยิ่งบนกางเขนของพระเยซูคริสต์เจ้า และเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระองค์นั้นเป็นประสบการณ์ที่ถูกสถาปนาขึ้นหลังจากที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ฟื้นคืนสู่ชีวิตใหม่ชีวิตนิรันดร์ แล้วการนมัสการในวันอาทิตย์ของทุกสัปดาห์ก่อนหน้าวันฟื้นคืนพระชนม์ที่ดำเนินอย่างต่อเนื่องมาจนถึงวันที่พระองค์ท่านทรงฟื้นคืนพระชนม์และต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้นั้นควรจะเรียกรวมกันได้หรือไม่ว่าเป็นพิธีการเฉลิมฉลองและการถวายพระเกียรติเทิดทูนวันอาทิตย์วันฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เจ้าตามที่อ้างอิงกันมาเป็นเวลานานแล้ว แล้วการนมัสการปฏิบัติพระคริสตธรรมในวันอาทิตย์ตลอดเวลาในประวัติศาสตร์ก่อนหน้าวันฟื้นคืนพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เจ้าเกิดขึ้นได้อย่างไร ทั้งพระเยซูคริสต์เจ้าและเหล่าอัครสาวกเองไม่ได้มีส่วนร่วมเลยในการนมัสการในวันอาทิตย์ในสมัยโบราณกาล แล้วผู้ใดเป็นผู้สถาปนาการนมัสการพระผู้เป็นเจ้าในวันอาทิตย์ เพราะในพระคัมภีร์บันทึกไว้ว่าในสมัยโบราณกาลพระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นผู้สถาปนาวันนมัสการขึ้นและวันนมัสการที่พระผู้เป็นเจ้าทรงบัญชานั้นเป็นวันสะบาโตวันที่7ของทุกสัปดาห์และวันที่7ของทุกสัปดาห์คือวันเสาร์ไม่ใช่วันอาทิตย์เพราะวันอาทิตย์เป็นวันแรกของสัปดาห์นี่ก็เป็นอีกข้อคิดหนึ่งที่พวกเราพี่น้องในพระคริสต์เจ้าจะอธิบายกันอย่างไร แล้วพิธีการนมัสการพระผู้เป็นเจ้าในวันอาทิตย์เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ขอแบ่งปันบทความแปลเป็นภาษาไทยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับที่มาของการนมัสการวันสะบาโตในวันอาทิตย์จากบทความข้อเขียนต่างๆในสื่อตีพิมพ์ของพี่น้องคาทอลิกและอื่นๆที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่จะค้นหาได้ตั้งแต่ปีค.ศ. 1833 เป็นต้นมาดังนี้ 1. จากหนังสือหลักคำสอนของคริสเตียนโดยสังเขปของท่านเฮนรี่ ทูเบอร์วิล ถามว่าท่านพิสูจน์ได้อย่างไรว่าคริสตจักรโรมันคาทอลิกมีอำนาจบัญชาแต่งตั้งวันเฉลิมฉลองต่างๆและวันศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้ตามความปรารถนา คำตอบที่ 1 โดยการกระทำที่โดดเด่นอย่างชัดเจนของคริสตจักรคาทอลิกในการเปลี่ยนแปลงวันสะบาโต วันเสาร์วันที่ 7 ของสัปดาห์ ไปเป็นวันอาทิตย์วันที่ 1 ของสัปดาห์ ซึ่งพี่น้องโปรเตสแตนต์ได้ให้อนุญาต โดยไม่ได้สำแดงอาการขัดแย้ง โต้เถียงแต่อย่างใด ซึ่งในการกระทำสมยอมเช่นนี้ พวกเขาก็ขัดแย้งกับตัวเองอย่างน่าพิศวงยิ่ง โดยปฏิบัติการรักษาวันอาทิตย์อย่างเข้มงวด แต่ละเลยหักหานพิธีการเฉลิมฉลองอื่นๆ ที่ทางคริสตจักรคาทอลิกเดียวกันได้บัญชาไว้ คำตอบที่ 2 จากหนังสือหลักคำสอนคาทอลิกของท่านศาสนาจารย์สตีเฟน คีนันตอบว่า ถ้าหากคริสตจักรคาทอลิกไม่มีสิทธิอำนาจเช่นนั้น คริสตจักรก็ไม่สามารถทำเช่นนั้นได้ ที่จะทำให้กลุ่มศาสนาอื่นทั้งหมดในยุคปัจจุบันต่างเห็นชอบด้วยกับคริสตจักรคาทอลิกอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ คริสตจักรไม่สามารถสับเปลี่ยนวันนมัสการจากวันเสาร์ไปเป็นวันอาทิตย์ วันแรกของสัปดาห์ได้ เพราะว่าการนมัสการปฏิบัติควรเป็นวันเสาร์วันที่ 7 ของแต่ละสัปดาห์ การที่เปลี่ยนแปลงเช่นที่ว่านี้ไม่มีรากฐานอำนาจใดในพระคัมภีร์ไบเบิล คำตอบที่ 3 คือ ถ้าหากว่าพระคัมภีร์ไบเบิลเป็นมาตรฐานเดียวของพวกเขา พวกเขาน่าจะมีพิธีล้างเท้าตามพระบัญชาของพระคริสต์เจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่ 13 พวกเขาควรนมัสการที่ไม่ใช่วันอาทิตย์แต่เป็นวันเสาร์ ตามที่จารึกไว้แล้วในพระบัญญัติว่าเจ้าจงรำลึกถึงและปฏิบัตินมัสการวันสะบาโต วันเสาร์ เพราะพระบัญญัติข้อนี้ในพระคัมภีร์ไบเบิลไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกแต่อย่างใด